มันจะจ่ายกินข้าวอ่ะ
อืม กินกันอย่างแม่
เอาเช้าสองโมง
แปดโมงเช้า
อันนี้อ้อมป่า
อ้อมปากเอื้อง
ปลากระโฮก
อืม
ก้างคือหลายเหรอ
ปลาก้างหลาย
ตายแล้ว
อ้ามโอ้ย ตำบักถั่วแซ่บบอซิมันกันหรอก จำน้ำเลยมันถึงนัว อืมอ้ามรสชาติเป็นไงบ้างคะ แม่ซีบาเปรี้ยวหวานเหรอบ่เปรี้ยวเหรอ
หวาน
สดอันนี้นะ
กินกับปลาทูน้ำตำบักทั่วกับปลาทูมันยังเข้ากัน
อืมแกงไก่ หอนๆจ้า
ว่าแม่นตำบักทั่วหรอกพี่น้องเชื่อมบักทั่ว
เอาน้ำแซ่บ รสหวานรับประทานง่ายค่ะ อืม
แกงที่น้ำไปต้มกระแซ่บ กินหลายอัน
ก็จะกินยังไง
ต้องสิกินยัง กินแล้วก็เปลี่ยนรสชาติบ่แซ่บ
อ๋ออืมขอ